สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ลูกอ่อนเล่าทั้งน้ำตาสมัครงานออนไลน์หาเงินเลี้ยงลูกกลับโดนหลอกถูกดูดเงินเกลี้ยงบัญชีจากกรณีคุณแม่ลูกอ่อนได้สมัครหางานผ่านระบบออนไลน์และได้มีการกรอกข้อมูลส่วนตัวก่อนจะถูกมิจฉาชีพดูดเงินจนหมดบัญชีเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนางสาวโสธิดาอายุ30ปีได้เปิดเผยกับสื่อทั้งน้ำตาว่าตนได้คลอดลูกมา5เดือนแล้วและสามีได้ทำงานคนเดียวแต่ล่าสุดสามีก็ตกงานเลยเอารถจักรยานยนต์ไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อเอาเงินมาไว้ให้ตนใช้จ่ายในครอบครัวและได้พาลูกน้อยไปหาหมอตนจึงอยากหารายได้เสริมเพื่อช่วยสามีจึงได้ไปเจอเพจ Facebook โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวและมีหัวข้อเชิญชวนผู้อยากหารายได้เสริมเช่นนักเรียนนักศึกษาและคนท้องตนจึงสนใจทักข้อความเพื่อสมัครแต่พอกดเข้าไปแล้วมีลิงก์เด้งมาให้กรอกข้อมูลตนก็กรอกเลขบัญชีและข้อมูลไปจากนั้นจะมีคนทักไลน์มาชวนเข้ากลุ่มให้ทำกิจกรรมและช่วยแชร์โปรโมทเพจแล้วจะมีรายได้โดยมีผลตอบแทนดีเช่นหากใส่เงิน500บาทก็จะได้คืน750บาทจึงลองทำแล้วได้เงินจริงแต่ตนก็ขอเอาเงินออกมาแล้วไม่ได้เข้าไปดูจนกระทั่งได้พาลูกไปหาหมอพอถึงเวลาจ่ายเงินตนก็มารู้ว่าเงินหายไปหมดบัญชีจึงได้มาเช็คที่สมุดบัญชีพบว่าเงินของตนถูกดูดไปเมื่อวันที่15ธันวาคมโดยโอนไปยังบัญชีธนาคารเลขที่บัญชี 0812008594 ชื่อนางสาวนิชาและเงินได้ออกจากบัญชี4ครั้งติดต่อกันในเวลา 18:10 น.เงินออก500บาทเวลา 18:27 น.เงินออกจำนวน300บาทเวลา 18:40 น.เงินออกจำนวน 2,400 บาทและยอดสุดท้ายเวลา 19:06 น.เงินออกจำนวน 7,200 บาทรวม4ยอดเป็นเงิน 10,400 บาทพอรู้ว่าเงินหายก็ได้เดินทางไปแจ้งความไว้กับสภ.เมืองชลบุรีทันทียอมรับว่าเครียดมากเพราะเงินที่ถูกมิจฉาชีพหลอกไปให้สมัครหารายได้แต่โดนดูดเงินจนหมดตนคิดสั้นถึงขั้นจะปลิดชีพตนเองแต่มีคนที่รู้จักให้คำปรึกษาและทางเจ้าอาวาสวัดวรพจน์ก็ได้ให้คำสอนและเอาของมาให้ลูกตนเป็นนมผงสำหรับเด็กและข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้ คำสอนของพระอาจารย์ทำให้ตนฮึดสู้และไม่คิดสั้นอีกด้านพระครูสังฆรักษ์สุริยาธิรสัทโธเจ้าอาวาสวัดวรพจน์สังฆาวาสกลับเล่าว่าหลังจากที่ทราบเรื่องว่ามีหญิงสาวขอความช่วยเหลือเรื่องถูกมิจฉาชีพหลอกและถูกดูดเงินจนหมดบัญชีและคิดสั้นจึงได้หาช่องทางติดต่อและให้คำสอนเป็นคติสอนใจช่วยหาทางออกเพราะการหาทางออกแบบนี้มันไม่ใช่ทางที่ดีและเป็นบาปหนักจึงนำของมาแจกเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจเล็กๆน้อยๆขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ